เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมเวลาฝันถึงกลิ่นดอกไม้ แต่มีความรู้สึกแปลกๆ มาดูกันค่ะ ว่ากลิ่นดอกไม้บางชนิดอาจมีผลต่อความฝันได้อย่างไรกัน การศึกษาทางวิทยาศาสตร์พบว่าเมื่อคนหลับสนิทในช่วงที่สมองทำงานเกี่ยวกับความฝัน หรือที่เรียกว่า REM รูปแบบการรับรู้กลิ่นจะต่างจากตอนตื่น นักวิจัยจากเมืองไฮเดลเบิร์กในเยอรมนีทำการทดสอบโดยให้กลิ่นดอกกุหลาบในระดับที่ต่างกันกับกลุ่มผู้ทดสอบที่กำลังหลับ ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งนั้นคือ กลิ่นหอมของดอกไม้สามารถเสริมสร้างความฝันที่ดีและสงบ ต่างจากกลิ่นเหม็นซึ่งอาจทำให้เกิดฝันร้ายได้ การทดลองนี้แสดงให้เห็นว่ากระบวนการของสมองสามารถเชื่อมโยงระหว่างกลิ่นและอารมณ์ในฝันได้ การใช้กลิ่นเพื่อส่งเสริมการพักผ่อนได้รับความนิยมมากขึ้นในช่วงหลัง เป็นที่เชื่อว่าการเลือกกลิ่นที่เหมาะสมสามารถช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพดีขึ้นได้ค่ะ ถ้าอยากฟังเรื่องน่ารู้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ